สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยคือผมได้คำถามจากเพื่อนๆมาว่าอยากเริ่มทำ Amazon KDP เนี่ยเราอ่ะควรจะมีเครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็รวมค่าใช้จ่ายว่าเครื่องมือทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ยหรือว่าที่มือใหม่ควรจะใช้เนี่ยในการทำ Amazon KDP อะต่อเดือนมันตกเท่าไหร่ วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดเครื่องมือทั้งหมดที่ผมใช้ หรือผมคิดว่ามันเหมาะกับมือใหม่ให้ดูกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Midjourney ครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิดเจอร์นี ดอท คอม นะครับ Midjourney เนี่ยก็คือเป็น เอ ไอ ที่ช่วยเราสร้างรูปภาพต่างๆได้อย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปสมจริงหรือ อ่า รูปขาวดำเพื่อไปทำระบายสีอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็นรูป อ่า งานอาร์ตอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถกำหนดไซส์กำหนดอะไรต่างๆได้อย่างอิสระเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไม Midjourney มันจำเป็น จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเครื่องมือ เอ ไอ ตัวอื่นเนี่ยที่สร้างรูปได้แล้วเขาให้สิทธิ์ Commercial กับเราเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า Midjourney เนี่ยมันใช้ง่ายสุดคือสมมุติว่าไม่เคยใช้ เอ ไอ มาก่อนเลยแล้วมาเริ่มที่ Midjourney เนี่ยคือใช้เวลาในการเรียนรู้น้อยครับ คือก็แค่พิมพ์สั่งไปเลย เราก็จะได้รูปภาพแบบที่เราต้องการออกมา คือถ้าจะให้ไปใช้ตัวฟรีอย่างพวก Stable Diffusion อะไรเงี้ยมันก็ได้ครับ แต่ว่ากับมือใหม่เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเข้าใจยากเนาะ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้จะมาสร้างรูปแข่งกับใคร เราจะสร้างรูปเพื่อเอาไปทำหนังสือ ฉะนั้นผมว่าถ้าลด process ส่วนต่างๆในการทำงานเรื่องการสร้างรูปด้วยเนี่ย ก็มาเริ่มใช้ที่ Midjourney กันเลยดีกว่าครับ ทีนี้เนี่ย Midjourney เนี่ยนะครับ มันก็มีหลายราคานะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูก่อน search ข้างนอกเลย Midjourney Plan อ่า Subscription Plan นะครับ Midjourney เนี่ยมันก็มีหลายราคาตั้งแต่ Basic Plan Standard Plan Pro Plan แล้วก็ Mega Plan นะครับ สำหรับมือใหม่เนี่ยที่ที่จะทำหนังสือส่ง Amazon KDP ที่เน้นเรื่องการใช้รูปเป็นหลักนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เริ่มที่ Standard Plan เลยครับ ก็คือเดือนละประมาณ สามสิบ ดอล คือถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ย ก็ สามสิบ คูณสัก สามสิบหก แล้วกันนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันแปดสิบ บาท หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ทำไมถึงให้เริ่มที่ plan นี้ จริงๆแล้วส่วนตัวผมใช้ plan Pro นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายความแตกต่างให้ให้ฟัง อย่าง plan Standard เนี่ยก็คือเราสามารถสร้างรูปแบบ fast ได้ก็คือกดสร้างปุ๊บเนี่ยรอไม่นานนะครับ ก็คือเสร็จเลยจะได้ สิบห้า ชั่วโมงต่อ ต่อเดือน ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ จริงๆแล้วไอ้ สิบห้า ชั่วโมงต่อเดือนเนี่ย คือถ้าไม่ได้ทำจริงจังอ่ะ ใช้ไม่หมดแน่นอนครับ แล้วก็สามารถสร้างรูปได้แบบ Relax นะครับ สามารถสร้างรูปได้แบบ Relax เนี่ยก็คือ Unlimit เลยคำว่า Relax ก็คือเวลาเราสร้างปุ๊บเนี่ย ก็อาจจะต้องรอสักพักใหญ่ๆ กว่ารูปจะเสร็จนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรูปได้ สาม job พร้อมกัน แล้วก็ สิบ job waiting in queue ก็คือสร้างรูปแล้วก็รอได้ สิบ รูปเลย ทีเดียวให้มันเสร็จพร้อมกันนะครับอ่าแล้วก็มี Rate Image อันนี้เราไม่ค่อยได้ได้มา rate หรอกครับอ่าแล้วก็ได้ General Commercial Term นะครับ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างไอ้ Standard กับ Pro เนี่ย ก็คือ Pro มัน หกสิบ เนาะจะแพงกว่า สอง เท่า ก็จะได้ Fast ชั่วโมง Fast เนี่ยก็คือ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ได้ Relax Unlimit เหมือนกัน ความต่างของมันก็คือ Standard Mode เนี่ยมันจะไม่มีไม่มีโหมดที่ชื่อว่า Still Still ก็คือเวลาเราสร้างรูปเนี่ยนะครับ สามารถซ่อนไม่ให้คนอื่นเห็นได้นะครับ ส่วน Pro เนี่ย ส่วน Pro เนี่ยนะครับเนี่ยก็คือ Still Mode นะครับ สร้างรูปเนี่ยถ้าเราเข้า Still Mode ปุ๊บเนี่ยไม่มีใครสามารถดูรูปเราได้เลย นอกจากเราเห็นคนเดียวนะครับ ส่วน Standard เนี่ยไม่มีโหมด Still นะครับ นั่นน่ะเป็นเหตุผลที่ว่าพอเราทำไปเยอะแล้ว แล้วเรารูปเราเรามี prompt ที่ดี gen รูปที่ดีมากเนี่ย ก็ค่อยอัพมา Pro ทีหลังก็ได้นะครับ แต่ก็คือให้เริ่มที่ Standard ก่อน ทำไมไม่เริ่มที่ Basic ก่อน เพราะว่า Basic อะมันได้น้อยครับชั่วโมงอะ สามจุดสาม ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าบางที บางทีมือใหม่เนี่ยยังไม่เคยทำเลย อาจจะลอง gen เล่น gen อะไรดูอะมันอาจจะไม่พอให้ไปทำงานจริงนะครับ แล้วก็ Basic เนี่ยไม่มี Relax ด้วยครับ สมมุติเราใช้ Fast หมดเนี่ย อ้าว ไม่มี Relax ก็อดทำงานต่อแล้วครับ อืม ฉะนั้นเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้เริ่มที่ Standard เลยนะครับสำหรับคนทำ Amazon KDP นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปก็คือ Midjourney ใช้สร้างรูปไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็มาที่ ChatGPT ครับ ChatGPT เนี่ยก็คือเป็น เอ ไอ ที่ทำงานตามสั่งเรา แต่ส่วนใหญ่จะได้ output ออกมาเป็น text ซะมากกว่า ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ChatGPT เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็คือจะได้ใช้ ChatGPT สามจุดห้า เราสามารถถามอะไรไปก็ได้ครับ สมมุติเช่น ผมอยากทำหนังสือสำหรับเด็กอายุ ห้า ขวบ แต่ว่าไม่รู้จะทำหนังสืออะไรดี ผมก็ถามมันไปเลยก็ได้ครับว่า ฉันอยากทำหนังสือสำหรับเด็กอายุ ห้า ขวบ เพื่อสอนสิ่งต่างๆ ต่างๆ เด็กอายุ ห้า ขวบของเราเนี่ยระบุไปนิดนึงนะครับว่าเป็นเด็กในอเมริกาและยุโรปนะครับ เพราะว่าหลักสูตรของเรากับของเขาอาจจะไม่เหมือนกัน เพื่อสอนสิ่งต่างๆ ฉันควรเริ่มยังไงดี หรือจะถามเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน นี่นะครับ เนี่ยมันก็คือเป็น เป็นตัวช่วยที่แบบ ช่วยตั้งแต่คิดไอเดียจนถึง process ที่แบบถึงงานเขียน สมมุติว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องเขียนเป็น text ลงไปในหนังสือของเราเนี่ย แล้วเราอะคิดไม่ออกใช่ไหมครับ ก็ใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยได้ สำหรับมือใหม่อะผมก็แนะนำว่าก็ใช้แค่ตัวฟรีก็พอครับ ไม่ต้องเสียตังค์ เอ่อ ยังไม่ต้องเสียตังค์อะไร ยกเว้นแต่ว่าวันหนึ่งเรา เราพอมีรายได้แล้วเราอยากทำจริงจังแล้วเนี่ย เราค่อยไปใช้ ChatGPT ตัวที่เสียตังค์นะครับ อ่า ChatGPT ตัวที่เสียตังค์เนี่ย เดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ดอล เราจะได้ใช้เป็น จี พี ที สี่ โอ นะครับ ซึ่ง สี่ โอ เนี่ยก็จะตอบสนองได้ดีกว่าแล้วก็ไวกว่า แต่ว่าถ้าเป็นงานทั่วๆไปเนี่ย เอ่อ สามจุดห้า ChatGPT สามจุดห้า ตัวเนี้ย ตัวฟรีเนี่ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วครับ จริงๆ ChatGPT หลายๆคนน่าจะ น่าจะใช้กันเป็น ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยากอะไรนะครับ ก็คือแค่พิมพ์ไปอยากได้อะไรก็พิมพ์บอกครับ มันก็จะตอบมาให้ เครื่องมือตัวถัดไปเนี่ยที่ผมใช้อะนะ ก็คือเป็น Photoshop นะครับ <coughs> Photoshop เนี่ยก็คือเป็นซอฟต์แวร์ใช้สำหรับแต่งภาพ คืออย่าง Photoshop เนี่ย คือถ้าใครถนัด Canva ก็คือใช้ Canva ได้นะครับ แต่ว่าผมถนัด Photoshop ผมก็เลยใช้ Photoshop นะครับ อ่า Photoshop แล้วเนี่ย จริงๆก็ตอนนี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ แต่งภาพหรือว่าใช้ เอ ไอ ช่วยแก้ภาพแบบนี้นะครับ อ่า คือ generate เฉพาะส่วนนะครับ ก็สามารถทำได้ หรือเปลี่ยน background อย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ก็คือเป็นเหมือน selection แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะส่วนนะครับ หรือทำอะไรที่มันแบบว่าแปลกๆอะครับ อย่างแมวตัวเนี้ยก็ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ หรือว่าปรับสีปรับอะไรในรูปอย่างเงี้ย คือ Photoshop ทำได้หมด ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็คือเวลาเราใช้ Photoshop เนี่ย เราสามารถใช้พวกฟอนต์ของ Adobe ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ฟรีหมดทุกตัวเลยนะครับ อ่า มันจะอยู่ที่ Adobe Font นะครับ ก็คือที่ผมใช้ Photoshop อะส่วนหนึ่งก็คือมันมีฟอนต์ฟรีนี่แหละ ฟอนต์ซึ่งเยอะมากเลยให้ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ Photoshop เนี่ยราคาต่อเดือนนะครับ จะอยู่ที่เดือนละ สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินบาท สำหรับใครจะใช้ Photoshop เนี่ยเราก็บวกไปอีก สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่า ก็ตอนนี้จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วนะครับ รวม แวต แล้ว สามร้อยแปดสิบ บาท ใช้แค่แผ่น Photography Plan ก็พอนะครับ ไม่ได้จะต้องไปใช้แผ่นอื่นนะครับ ใช้แค่ Photography Plan ก็พอ เราจะได้ทั้ง Photoshop Lightroom นะครับ ได้สองตัว แต่ว่า แต่ว่าถ้าใคร เอ่อ ทำ Stock Photo เนาะ แล้วส่ง Adobe Stock อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ Photoshop ได้ฟรีนะครับ คือเขาจะเชิญเองครับ ว่า เออ คุณส่งถึงขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้แล้ว ก็สามารถใช้ Photoshop แบบได้ฟรี หนึ่ง ปีเลยครับ ก็มาเคลม ไปเคลมได้ในหน้า Adobe Stock ของตัวเองนะครับ Dashboard แต่ถ้าใครไม่ ไม่ ไม่มีอ่ะ ก็คือเดือนละ สามร้อยแปดสิบ ครับ อย่างของผมเนี่ย คือผมก็ได้ใช้ฟรีอยู่ปีนึงนะครับ ไม่ได้เสียตังค์ ก็คือจะได้ Photoshop Lightroom เนาะ แล้วก็ได้ฟอนต์ ฟอนต์เยอะมากเลยครับ แล้วก็ มี cloud ไว้แบบว่า sync รูปสมมุติเราทำในคอมแล้วก็ไปทำใน iPad ต่ออะไรเงี้ย ก็ sync บน cloud ได้เลย แก้ไขบน cloud ได้นะครับ เดือนละ หนึ่งร้อย เครดิตเนี่ยผมไม่แน่ใจ เพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เครดิตตรงนี้เนาะ อ่า ครับ ก็มี Photoshop นะครับ หรือ หรือถ้าแบบ Photoshop มันอาจจะดูแบบใช้งานยากไปสำหรับบางคน ก็คือเข้าใจได้นะครับ บางคนไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย อาจจะต้องเรียนรู้การใช้ Photoshop นิดนึง ก็ไปใช้ Canva ก็ได้ครับ Canva เนี่ยก็จะทำได้หลายอย่างเลย เพราะว่าแล้วก็มีเทมเพลตต่างๆให้ใช้ง่ายด้วย แต่ส่วนตัวผมเองอะผมไม่ค่อยถนัด Canva เออ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ถ้าใครถนัด Canva ก็ใช้ Canva ช่วยแต่งรูป หรือแก้ไขรูปก็ได้นะครับ หรือทำทั้งรูปเล่มเลยก็ได้นะครับ ตามความต้องการ ก็ Canva เนี่ยรายเดือนจะอยู่ที่เดือนละ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถ้าจ่ายเป็นปีก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท จ่ายเป็นปีน่าจะลดมาให้ สอง เดือนนะ ถ้าผมคำนวณไม่ผิด จะได้อะไรบ้าง อ่ะ จริงๆมันมี Canva ฟรีเนาะ แต่ว่าต่างกันตรงที่มันไม่มีเทมเพลต แล้วก็พวกแบบ Storage ก็น้อยกว่า ห้า กิกกับ หนึ่ง เท อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี ai tools ให้ใช้เหมือนกัน แต่ก็ยังน้อยกว่านะครับ แต่ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าใน Canva เนี่ย ไอ้รูปภาพถึงแม้เราจะจ่ายแบบโปรก็ตามเนี่ย license เนี่ยมันเอาไปใช้กับ Amazon KDP ไม่ได้นะครับ license ของรูปที่เราได้จาก Canva ผมหาเล็บอ้างอิงไม่ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไว้ถ้าเจอเดี๋ยวจะมาแปะให้ในคอมเมนต์นะครับ คือมันเคยมีกรณีใช้รูปภาพจาก Canva เนี่ยแล้วโดนแบน ก็คือแนะนำว่าถ้าใช้ Canva เนี่ยก็คือไปซื้อรูปจากข้างนอกมาหรือเจนจากข้างนอกมาแล้วมาใส่นะครับ เออ มาใส่ มา มาแต่งใน Canva อย่าใช้ใน Canva เลยนะครับ ก็ถ้า Canva มันก็เดือนละ สองร้อยสามสิบ บาทเนาะ ก็จะถูกกว่า Photoshop หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ พันสองร้อย สิบ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เนาะ อ่า ถ้าเป็น หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าเป็น Canva บวกเก็บไว้ก่อน ให้มันเทียบ เทียบกันนะครับ เราเห็นราคาข้างๆแล้วเนาะ อ่า ทีนี้นอกจาก Canva แล้วเนี่ย <coughs> ที่ผมใช้อีกตัวแล้วคือใช้บ่อยมากก็คือ Word ครับ จริงๆจะใช้พวก Google Docs อะไรอย่างนี้แทนก็ได้นะครับ แต่ว่าผม ผมถนัด Word มากกว่านะครับ Word เนี่ยก็คือเอาไว้จัดรูปเล่มของหนังสือเรานะครับ คือผมมาเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับ Google Docs ก็คือพอจัดออกมาแล้วหน้ามันเพี้ยนๆ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้ Word ครับ แต่ว่าถ้าใคร เอ่อ ถนัด Google Docs ก็ใช้ Google Docs ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไร ส่วน Word เนี่ยจะเสียตังค์นะครับ Word เนี่ยก็คือเสียตังค์สองแบบ ก็คือ หกจุดเก้าเก้า ต่อเดือน หรือถ้าซื้อรายปีเนี่ยก็คือ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ก็คือลดให้สองเดือนแหละ ทีนี้เราได้อะไรบ้าง ใน หกจุดเก้าเก้า เนี่ย เราคือจะได้ทั้ง Word ทั้ง Excel PowerPoint นะครับ ได้ OneDrive พื้นที่บน OneDrive หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ก็คือได้โปรแกรมต่างๆที่อยู่ใน Office เนี่ยครบหมดเลย ได้ Clipchamp ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ Word หกจุดเก้าเก้า เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนที่อยากทำเหมือนกัน แล้วอยากใช้ Word เหมือนกันเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนมาใช้ เก้าจุดเก้าเก้า ได้นะครับ ก็คือมันหารได้ หก คน หารได้ หก คนในบ้านเดียวกัน แล้วก็ล็อกอินได้ ห้า คนพร้อมกันนะครับ อืม ก็จะ ก็จะถูกลงเยอะครับ พอเอา ห้า หารเนี่ย จริงๆก็คิดซะว่า ห้า คนแล้วกัน เพราะมันล็อกอินพร้อมกันได้ ห้า เครื่องเนาะ ก็ตกเดือนละ สอง ดอลกว่าเองครับ ก็ไม่ได้แพงอะไร คือถ้าเป็นรายปีเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย ดอลก็หาร ห้า คนก็คือคนละ หกร้อย ต่อปีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติไม่มีก็คือเดือนครับ อ่ะ สมมุติผมคิดเป็นรายเดือนแล้วกันว่า หกจุดเก้าเก้า เนาะ หกจุดเก้าเก้า คูณ สามสิบหก เท่ากันนะครับ ก็จะตกที่เดือนละประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท เราบวกกับ หนึ่งสี่หกศูนย์ เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอในการเริ่มทำ Amazon KDP แล้วนะครับ ก็คือมีทั้ง มีทั้ง Word อ่า มีทั้ง ChatGPT นะครับ มี Midjourney มี Canva หรือ Photoshop ก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ หรือ Word เนี่ยจะเป็น Google Docs ก็ได้ ก็จะค่าใช้จ่ายก็จะลดลงไปอีก สุดท้ายแล้วเนี่ย ChatGPT เราสามารถใช้ Gemini แทนได้นะครับ Gemini กับ Chat ChatGPT เนี่ยคือใช้ตัวฟรีได้ทั้งคู่เลย ประสิทธิภาพพอๆกันนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าจะเสียตังค์จริงๆเนี่ย สมมุติอยากเสียตังค์ใช่ไหม ก็คือไปใช้ ChatGPT Plus ดีกว่าครับ ยี่สิบ ดอลเป็นจะได้ใช้ ซี โอ ซึ่งตอนนี้ ซี โอ ค่อนข้างดีกว่า Gemini พอสมควรนะครับ จาก จากการที่ผมทดลองใช้เนาะ ก็นี่แหละครับ ก็จะเป็น tool ทั้งหมดที่ผมแนะนำนะครับ ว่า เออ มือใหม่ควรจะใช้ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าอยากให้แบบว่าพูดถึง tool ตัวไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า